สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันด้วย อี พี สอง นะคะ พี่อูพามาชม Alocasia กันต่อนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ พี่อูปลูกรวมรวมหมู่ Alocasia เอาไว้นะคะ เป็นหลายชนิดเลยนะคะ ปลูกแล้วปลูกลงดินค่ะ โดยใช้ดินไอ้ ที จี เอส Green Soil เนี่ยนะคะ เทลงไปแล้วก็ปลูกนะคะ เพื่อต้องการที่ว่าจะให้ไข่มันนะคะ กระจายแผ่ออกไปตามพื้นดิน แต่อันนี้นะคะเป็นโอกินาวาที่พี่อูพลาดนิดนึง เพราะตอนปลูกอ่ะต้นมันเล็กนะคะ ไม่คิดว่ามันจะโตบึกบึ้มเร็วขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวว่าจะย้ายโอกินาวาออกนะคะ มาดูมุมนี้กันด้วยนะคะ มุมนี้จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเลจิเน่ตัว black นะคะ จะเป็นต้นใหญ่พอสมควร วางติดๆอยู่กับ Silver Dragon นะคะ แล้วพี่อูก็เอา Pictum นะคะ Tricolor มาปลูกลงดินตรงนี้ด้วยนะคะ ทดสอบดูนะคะว่ามันจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงจำลองว่าให้มันเหมือนอยู่ในป่านะคะ นี่มีซิโนต้าอยู่สวยๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Black Velvet ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ไปชมกันต่อนะคะ ข้ามมาตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัว Amazonica ตัวตัวด่าง ด่างนิดนึงด่างไม่มากนะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวเล็ก พี่อู้ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร แต่ตัวนี้ไม่ด่างนะคะ ตัวนี้ก็สมบูรณ์น่ารักดีเป็นก้อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวลองจีโลบ้าตัว Red Rip นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะ Red Rip เวลาใบอ่อนนะคะ แต่เวลาใบแก่มันก็เป็นสีขาวนะคะ แต่ก็สวยใช้ได้เลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น Friday นะคะ Friday ตัวด่างมากนะคะ ทำไมถึงมีด่างมาก เพราะเดี๋ยวจะมีด่างน้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวด่างมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ยังปลูกลงกระถางนะคะ เอาวางไว้ แล้วก็อันนี้นี่พวกนี้พี่อูปลูกลงดินหมดเลยนะคะ ทดลองดู เป็นมีพิกตั้มลงดิน บีโกเนียปลูกอยู่ด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ มาที่ต้นต่อไปต้นนี้เป็นต้นโปรดของพี่อูเลยค่ะ เป็นชานเทอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ ไฟน่ารักไหม ดูดิ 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 โคตรสวยอะ โคตรสวยอะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง แล้วก็อันนี้เป็นสคาปรัมนะคะ นี่สคาปรัมเวลาโตเต็มที่มันจะดำแบบนี้อะ ดำแบบว่าดูแบบ โอ้โห ดูขลังอะนะคะ นี่เมื่อกี้ดูด่างมากไปแล้วใช่ไหม เอามาดูด่างน้อย นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวด่างน้อยนะคะ ด่างนิดเดียวแต่ก็ด่างนะคะ นี่ค่ะ แต่ใบนี้เราจะดูจะด่างมากขึ้นนะคะ ด่างไม่มากเท่าไหร่นะคะ ชมต้นต่อไปนี่คูเปรียค่ะ คูเปรียนี้อายุประมาณสักเกือบปีแล้วนะคะ จากใบเดียวนะคะ คูเปียก็ไม่ใช่ไม้โตช้านะคะ แล้วก็ไม่โตเร็วเกินไป ก็โตกำลังดีนะคะ เนี่ยค่ะ คูเปีย น่ารักไหมคะ แล้วก็ต้นนี้พี่อุ๊ก็ไม่รู้ชื่อค่ะ แต่ว่ามันมันก็สวยง่ายแล้วมันก็โตดีมากเลยนะคะ ได้มาไม่เท่าไหร่ก็โตเอาโตเอาโตเอาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นตัวสปีชีส์ของอินโดนีเซียนะคะ นี่ค่ะ ที่จะเห็นใบเป็นคราบขาวๆบ้างนี่นะคะ เกิดจากที่พี่อูพ่นยาลาไปนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือฝนที่เมืองจันทร์นี่คือตกหนักมาก ตกทุกวัน ก็เลยต้องพ่นยาลาคุมเอาไว้นะคะ กันเน่านะคะ และอันนี้เป็นพินเซปค่ะ พินเซปนี่สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมจัดๆ แล้วก็อันนี้เป็นโนบิลิส นี่ค่ะ โนบิลิส อันนี้ก็เป็นตัว Black Reginae ค่ะ ใบโตเต็มฟอร์ม ยังไม่ออกดอกนะคะ นี่ก็ Black Reginae เหมือนกัน พาไปดูอะไรอีก อันนั้น Regal Shield ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ไม่ยังไม่สวยนะคะ ไว้สวยแล้วค่อยมาอวดต่ออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพี่อุ๊พาไปดูนี่ค่ะ อันนี้ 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 อันนี้เป็นตัวลองจิโลบ้า เป็นตัวหน้าดำของของไม้บ้านเรานะคะ ดูไม้บ้านเราดิ แล้วก็มีเส้นสีเขียว สวยมาก สวยมาก นี่นะคะ สวยมาก แปลกด้วย หน้าดำเส้นเขียวนะคะ ส่วนตัวนั้นก็เป็นไม้บ้านเราเหมือนกัน ตัวนั้นจะออกฟอร์มกระชับนิดนึงนะคะ เป็นเส้นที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 แล้วก็ใบฟอร์มกระชับแบบนี้ ไม้บ้านเรานี่คือแบบว่าไม่น้อยหน้าที่ไหนเลยนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ สวยเหมือนของต่างประเทศเลย วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย